สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็ยังอยู่กันที่ศึกเจลีกนะครับผมคัดมา สอง คู่นะครับแล้วก็เป็นบอลนอร์เวย์กับบอลสวีเดนอย่างละหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่ดึกสุดก็จะเป็นฟุตบอลบราซิลนะครับสำหรับคลิปที่ผมได้วิเคราะห์เนี่ยผมก็จะหยิบยกทั้งข้อมูลสถิติ head to head ต่างๆนะครับก็มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบการวิเคราะห์ก็ผมก็อยากฝากนะครับให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวาน ห้า คู่นะครับที่ผมได้เลือกไว้เริ่มกันที่ตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ทางไลน์นะครับ วี วี ไอ พี เมื่อวานนะครับผมเลือกไปที่คู่ของอวิสปาฟุกุโอกะเจอกับซานเฟเซ่ฮิโรชิมานะครับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นซานเฟเซ่ฮิโรชิมาต่อราคาปปนะครับคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาสรุปคู่นี้เป็นซานเฟเซ่ฮิโรชิมาเอาชนะอวิสปาฟุกุโอกะไปได้โดยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็บิล วี วี ไอ พี บินนี้ก็กินเต็มไปนะครับ สมาชิก วี วี ไอ พี ท่านใดที่ตามบิลนี้ก็เฮงๆรับทรัพย์กันไปนะครับส่วนอีกสี่คู่ที่เหลือนะครับเริ่มกันที่คู่ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอกับคาชิวะเรโซคู่นี้ผมเลือกรองไว้ที่คาชิวะหนึ่งลูกนะครับผลเป็น เอฟ มารินอสเอาชนะคาชิวะไปด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ถัดมานะครับคาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับจูบิโลอิวตะคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับคู่นี้ผลจบกันที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง จูบิโลอิวตะตีเสมอท้ายเกมคู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ต่อมาครับโรเซนบอกกับคริสเซนซุนผมเลือกต่อไปที่โรเซนบอกราคาลูกควบนะครับคู่นี้จบเกมโรเซนบอกชนะ สามหนึ่ง กินเต็มนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ลีกบราซิลครับโครินเทียนกับซานโตสนะครับคู่นี้ผมเลือกลองที่ซานโตสครึ่งลูกจบเกมครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ คู่นี้กินเต็มนะครับสำหรับห้าคู่เมื่อวานก็เข้ามาสามแล้วก็เสียไปสองนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกนะครับ วิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนาโกย่าแกมปัสเอทเจอกับคาชิม่า แอนท์เลอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโตโยต้าสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลา สี่โมงเย็นนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับนาโกย่าอยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับส่วนคาชิมะแอตเลอร์อันดับตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับซึ่งผลงานของทั้งสองทีมก็ต้องบอกก่อนว่าคะแนนค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรนะครับ สถิติ head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันนะครับ สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งนาโกย่าเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด เสมอกัน หนึ่ง นัด แล้วก็เป็นฝั่งคาชิมะเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมที่คาชิมะครับ เสมอกับนาโกย่าไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนาโกย่าแกมปัสภายใต้การคุมทีมของเคนตะฮาเซงาวะวันนี้นาโกย่าจะหมดสิทธิ์ใช้งาน มิเชลรันเกลัก โนริโยชิ ซากาอิ ฮิเดมาสะโคดะ แล้วก็คาซุกินางาซาวะนะครับ โดยที่ สี่ รายนี้ยังมีอาการบาดเจ็บติดค้างกันอยู่นะครับ โดยที่วันนี้นาโกย่าแกมปัสเอทจะมันในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ แนวรับก็จะมีฮารุยะฟูจิอิ คุมบัญชาการในเกมรับนะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้ลีโอซิวาจะเล่นคู่กับโชอินากากิ เพย์เมเกอร์สองตัวครับจะใช้เคยะเซนโตะจะเล่นคู่กับมาติอุสดอสซันโตสนะครับหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเรียวทาโร่อิชิดะนะครับส่วนฝั่งคาชิมะแอตเลอร์ทีมเยือนนะครับความพร้อมในวันนี้เรียกได้ว่าแอนเลอร์ค่อนข้างจะ full team นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเรเน่ไวเลอร์กุนซือของทีมจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีเคนโตะมิซาโอะคุมบัญชาการในเกมรับนะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้ยูตะอิกุชิจะเล่นคู่กับดิโก้ปิตุก้าคู่หน้าวันนี้ก็จะวางอายาเซอูเอดะจะเล่นคู่กับเรียวจิอิซุมิจะประสานงานลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันไปอย่างมากแล้วก็เป็นสองทีมที่ฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ นาโกย่าแกมปัสเอทฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่นาโกย่าเปิดบ้านเอาชนะชวเกนคานาซาวะในเกมบอลถ้วยของญี่ปุ่นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งผลประกอบการของนาโกย่าเนี่ยจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับนาโกย่าพาตีบวกอยู่สามเกมนะครับพาลบไปสองเกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งคาชิมะฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเท่ากันเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาชิมะเปิดบ้านเอาชนะโอมิยะอาริยาไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์จากเกมบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับผลประกอบการของคาชิมะนะครับนับเพียงแค่สี่เกมนะครับเนื่องจากหนึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมบอลถ้วยแล้วก็เรทราคาในเกมนั้นที่เจอกับมาไรนิงาตะเนี่ยเกมนี้เรทราคาไม่เปิดนะครับนั้นผลประกอบการจึงนับแค่สี่เกมนะครับสี่เกมนี้เนี่ยคาชิมะพาตีบวกอยู่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็ ลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับเนื่องจาก ผลงานที่ผ่านมาถือว่าดูดีทั้งคู่เลยนะครับสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับนาโกย่ายามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยจากแปดเกมในฤดูกาลนี้นะครับนาโกย่าเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะไปสี่เสมอสามถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีหรือเรียกได้ว่านาโกย่าลงเล่นในบ้านทีไรมักจะทำผลงานได้ดีอย่างเสมอนะครับส่วนฝั่งคาชิมะเนี่ยการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ก็ถือว่ามีผลงานที่ดูดีเช่นเดียวกันนะครับจากเจ็ดเกมชนะไปสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็บางสำนักเนี่ยเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างคาชิมะต่อราคาปอปอนะครับผมก็จะยึดราคาปอปอเป็นหลักเนี่ยซึ่งจากเรทราคานี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยผมยังชอบเจ้าบ้านนาโกย่ามากกว่านะครับเนื่องจากนาโกย่านะครับยามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยมักจะแข็งแกร่งอยู่เสมอนะครับดังนั้นเกมนี้มีโอกาสสูงมาก ที่ผลจะออกไปที่หน้าเสมอนะครับ ถ้าผลออกที่เสมอเนี่ยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่นาโกย่าแกมปัสเอทยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับเจลีกอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจก็จะเป็นคู่ของวิสเซลโกเบเจอกับอูราวะ เร้ด ไดมอนด์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโนเวียสเตเดียมโกเบนะครับจะเตะกันในเวลาสี่โมงตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับวิสเซลโกเบ ลังบวยของตารางในตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัด มีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับส่วนฝั่งอูราวะ เร้ด ไดมอนด์อยู่อันดับที่สิบสี่นับตารางคะแนนจากเรียลไทม์ในตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดมีอยู่สิบแปดคะแนนนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็เป็นเจ้าบ้านวิสเซลโกเบก็เรียกได้ว่าผลงานค่อนข้างจะผิดฟอร์มไปเยอะเลยนะครับ สถิติ head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยโกเบครับเอาชนะไปได้สามนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งอูราวะเรดเอาชนะได้ห้านัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมที่อูราวะเรดเปิดบ้านเสมอกับวิสเซลโกเบไปด้วยสกอร์สองประตูสองเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับก็สิบเกมที่เจอกันเนี่ยเรทสกอร์สูงต่ำนะครับมีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นที่สามเกมนะครับนอกนั้นเจ็ดเกมเนี่ยเป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับก็ list สกอร์สูงจดไว้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านวิสเซลโกเบนะครับก็วันนี้เจ้าบ้านค่อนข้างจะ full team นะครับวิสเซลโกเบวันนี้ขุมกำลังตัวหลักอยู่กันครบเลยโดยที่วันนี้ครับวิสเซลโกเบจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมียูกิโคบายาชิคุมบัญชาการในเกมรับคู่ตรงกลางครับจะใช้เลโอโอซากิจะเล่นคู่กับโฮตารุยามากุชินะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้ยูตะโกเกะโยชิโนริมูโตะแล้วก็จะมีอันเดสเอนเยต้าเล่นเป็นจอมทัพ playmaker ในวันนี้นะครับหน้าเป้าก็จะวางโบยานเกอร์กิตอดีตศูนย์หน้าจากบาร์เซโลนาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอูราวะ เรดไดมอนด์ความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของโตโมยะอินุไคกับฮิโรกิซากาอิสองกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโดยที่วันนี้ครับอูราวะ เรดไดมอนด์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับแนวรับก็จะมีอเล็กซานเดอร์โซคุมบัญชาการในเกมรับ คู่ตรงกลางครับจะใช้ยูตะฮิกุชิจะเล่นคู่กับเคนอิวาโอะนะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้ทาเคฮิโร่เซคิเนะฮาตารุอิซากะแล้วก็โทมาอากิโอคุโบะผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับหน้าเป้าก็จะวางทาเคฮิโร่อากิโมโตะจะลงลาตาข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบผลงานในรวมนะครับ วิสเซลโกเบเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเป็นช่วงหลังเนี่ยที่วิสเซลโกเบเริ่มกลับมาทำผลงานได้เข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่วิสเซลโกเบเปิดบ้านเอาชนะลีโนฟายามากุชิมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเป็นรายการบอลถ้วยของญี่ปุ่นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งผลประกอบการของโกเบจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับวิสเซลโกเบพาตีบวกอยู่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งอูราวะ เรดไดมอนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อูราวะเรดเล่นบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแพ้กับเทสปาคูซัตสึมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของอูราวะเรดจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับอูราวะเรดพาตีบวกอยู่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยบางสำนักไหลล่วงหน้าไปที่ราคาปอๆนะครับเรทอัตราสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบนะครับก็อย่างที่บอกครับเมื่อตอนต้นว่าคู่นี้เนี่ยพ่วงสกอร์สูงด้วยน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากสถิติที่เจอกันเนี่ยสิบเกมเนี่ยมีสกอร์สูงเกิดขึ้นถึงเจ็ดเกม ซึ่งทั้งสองทีมนะครับเรียกได้ว่าภาพรวมเนี่ยถึงแม้ว่าบนตารางคะแนนวิสเซลโกเบจะมีผลงานที่ไม่ค่อยสู้ดีจมอยู่บ๊วยของตารางนะครับแต่ว่าช่วงหลังที่ผ่านมาวิสเซลโกเบเริ่มกลับมามีทรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มเก็บชัยชนะได้บ้างแล้วนะครับส่วนทางกับโอเรสเนี่ยที่ผลงานยังลุ่มลุ่มดอนดอนในช่วงที่ผ่านมานะครับเกมนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เจ้าบ้านนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีแรงขึ้นเป็นพิเศษเนื่องจากด้วยสถานการณ์จมบ๊วยของตารางวันนี้วิสเซลโกเบต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรเนี่ยจากเรทที่เปิดมานะครับ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านวิสเซลโกเบมีลุ้นเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นศึกออสเวนคานเป็นฟุตบอลลีกสวีเดนนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเดเกอร์ฟอร์ดเจอกับ AIK โซนานะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับจะเตะกันที่สนามซอล่าวัลล่านะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเดเกอร์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบห้าแข่งไปแล้วสิบนัดมีอยู่หกคะแนนส่วนฝั่ง AIK โซนาอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะครับซึ่งทั้งสองทีมนี้ผลงานค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกันนับย้อนกลับไปห้านัดหลังสุดเนี่ยเดเกฟอร์ดเอาชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เป็นโซนาเอาชนะได้สี่ครั้งนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่เป็นทีมเยือน AIK โซนาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ในวันนี้นะครับคู่นี้ผมจะไปฟันธงที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันนะครับ เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับข้ามไปที่ศึกนอร์เวย์นะครับเป็นนอร์เวย์ทิปเปลิเกลีกนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างโบโดกิมเจอกับอาเลซุน เอฟ เค นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนาม เอฟ ไมล่าสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโบโดกิมอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสิบนัดมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอาเลซุนอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับซึ่งทั้งสองทีมนะครับอันดับตารางคะแนนเนี่ยต่างกันอยู่หนึ่งอันดับแต่ว่าคะแนนเนี่ยมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่สิบหกคะแนนเท่ากันเลยนะครับสถิติ Head to Head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ โบโดกิมเอาชนะได้เจ็ดครั้ง แล้วก็เป็นอาเลซุนเอาชนะไปได้สามครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยเป็นการโคจรมาเจอกันในบอลถ้วยเมื่อเดือนมีนาคมนะครับเป็นโบโดกิมเอาชนะอาเลซุนไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบโดกิมภายใต้การคุมทีมของคยทิลคานุเซนสภาพความพร้อมในวันนี้โบโดกิมมีข่าวดีก็ตรงที่รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนวันนี้ไม่มีเลยนะครับโดยที่วันนี้โบโดกิมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางก็จะมีเอเลียสคริสโตเฟอร์เซนฮาเกนเล่นเป็นตัวปั้นเกมในแดนกลางวันนี้นะครับสามประสานในแดนหน้าเนี่ยวันนี้จะใช้โจเอลเอ็มวูก้าวิกตอร์โบนิฟาเซ่แล้วก็อามอเปเรกิโนเล่นเป็นสามประสานในแดนหน้าวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาเลซุนรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเออร์เรนเซตเบิร์ก จะมีอยู่เพียงแค่รายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของทีมเยือนอย่างอาเลซุนก็ฟิตเต็มถังพร้อมสู้ศึกในวันนี้นะครับ โดยที่วันนี้ครับทีมเยือนอาเลซุนจะมาในระบบ ส ม สี่ สาม นะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีเนนัสคุมบัญชาการในแดนกลางนะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้ซิเมนโบกันนอร์ดี้ซิกูเฮาเกนแล้วก็ชอบิยอนคาเลวักเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเจ้าบ้านโบโดกิมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่โบโดกิมครับบุกไปเอาชนะฮามสตัดมาได้ด้วยสกอร์ห้าประตูศูนย์ในเกมบอลถ้วยของลีกนอร์เวย์นะครับซึ่งผลประกอบการเนี่ยนับเพียงแค่สี่นัดเนื่องจากเกมล่าสุดที่เจอกับฮามสตัดเนี่ยเรทราคาไม่เปิดนะครับจากสี่เกมเนี่ยโบโดกิมพาตีบวกอยู่สองเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาเลซุนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ อาเลซุนครับบุกไปเอาชนะโฮสต์มาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ในเกมบอลถ้วยของนอร์เวย์ที่ผ่านมานะครับผลประกอบการของอาเลซุนจากห้าเกมนะครับพาตีบวกอยู่ที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านโบโดกิมต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับบางสำนักเนี่ยราคาเปิดมาครึ่งควบลูกต้องเช็คก่อนเตะว่าวันนี้ราคาจะอยู่ที่ตรงไหนหรือว่าจะไหลไปที่ตรงไหนนะครับซึ่งจากเรทราคาที่เปิดมาเราจะเห็นว่าราคาครึ่งควบลูกเนี่ยจะมีมากเป็นส่วนใหญ่ผมก็จะยึดราคาครึ่งควบลูกเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกนะครับคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากแต่แชมป์เก่าสองสมัยอย่างโบโดกิมนะครับอย่างที่บอกยามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยก็มักจะทำผลงานได้ดีถึงแม้ฤดูกาลนี้จะหลุดฟอร์มไปบ้างนะครับแต่เชื่อว่าการที่มาเจอกับอาเลซุนในเกมนี้เจ้าบ้านโบโดกิมก็ยังมีความเก่าเกมอยู่นะครับดังนั้นจากเรทที่เปิดมาครึ่งควบลูกคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโบโดกิมคาดว่าวันนี้จะปิดจ็อบเก็บสามแต้มในบ้านได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกบราซิเลียลีกนะครับจะเป็นคู่ระหว่าง อาไว เอฟ ซี เอส ซี เจอกับพัลไมรัสนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดเรซาคาดานะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอาไวอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสิบสามนัดมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนทีมเยือนครับพัลไมรัสอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสิบสามนัดมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับทั้งสองทีมผลงานในฤดูกาลนี้ก็พัลไมรัสทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ สถิติ head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ย อาไวครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับนอกนั้นเก้าเกมนะครับเป็นฝั่งพัลไมรัสเก็บชัยชนะไปได้ทั้งเก้าเกมเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับเนื่องจากอาไวเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นมาสู่ลีกสูงสุดของบราซิลนะครับเกมนั้นเนี่ยเป็นพัลไมรัสเอาชนะอาไวไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอาไวนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเรนาโตส่วนอีกหนึ่งรายก็จะเป็นดักลาสฟิดิชเนี่ยรายนี้ก็ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าอาไวจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางก็จะมีเบียซี่คุมบัญชาการในแดนกลางนะครับสามนะลูกครับวันนี้จะมีมูริคุยบิโซลี่แล้วก็วิลเลียมเล่นเป็นสามประสานในแดนหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับพาเมรัสรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเจสันนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นดานิโลนะครับโดยที่วันนี้พาเมรัสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สามนาลูกครับวันนี้จะมีดูดูสกาป้าแล้วก็เวลอนเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางโรนี่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเจ้าบ้านอาไวครับน้องใหม่ฤดูกาลนี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาไวครับแพ้กับฟูริเมเซ่มาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของอาไวจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับอาไวพาตีบวกอยู่สามเกมลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งพาไมรัสฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่พาไมรัสแพ้กับซาวเปาโลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมบอลถ้วยที่ผ่านมานะครับผลประกอบการของพาไมรัสจากห้าเกมที่ผ่านมาพาไมรัสพาตีบวกอยู่สี่เกมลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างพาไมรัสต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าสถิติต่างๆเนี่ยพุ่งไปที่ทีมเยือนอย่างพาเมรัสทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติ head to head เนี่ยสิบเกมหลังสุดที่เจอกันก็เป็นพาเมรัสเอาชนะได้ถึงเก้าเกมแล้วก็รวมไปถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็คุณภาพผู้เล่นถ้าเทียบกันแล้วนักเตะตัวต่อตัวปอนต่อปอนเนี่ยทีมเยือนอย่างพาเมรัสดูเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะครับจากเรทที่เปิดมาครึ่งควบลูกมีโอกาสสูงมากที่ทีมเยือนอย่างพาเมรัสจะบุกมาเก็บสามแต้มได้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่พาเมรัสลุ้นเม็ดที่สองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับห้าคู่นะครับผมจะสรุปสั้นอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับนาโกย่ากับคาชิมะคู่นี้ผมเลือกอยู่ไปที่เจ้าบ้านนาโกย่าคู่ที่สองครับวิเซลโกเบกับอูราวะเรสคู่นี้ผมเลือกลองไปที่โกเบ คู่ที่สามครับเดเกอร์ฟอร์ดกับ AIK โซน่าคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ คู่ที่สี่ครับโบโดกิมกับอาเลซุนคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่โบโดกิมและคู่ที่ห้าอาไวกับพาเมรัสคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่พาเมรัส กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ